อ่างน้ำส่วนตัว อ่างน้ำส่วนตัว อาบน้ำเพื่อชำระร่างกายจะไปซุ้มหลังคาเขียวนะคะ อาบน้ำให้สดชื่น พ่อควานน้อยก็ น้องช้างอาบข้างล่างพ่อควานก็ ขัดตัวให้ข้างบน ร่วมด้วยช่วยกัน โอ้เสียงน้ำแตก เตรียมตัวจะไปซุ้มหลังคาเขียวนะคะ เตรียมตัวจะไปซุ้มหลังคาเขียว ดูมีความสุข ขอให้ได้ติปเยอะๆนะลูกวันนี้นะ เอาล่ะไปซุ้มหลังคาเขียวให้ได้ติปเยอะๆนะครับ เอามาให้พ่อควานไว้ซื้อขนม ให้ละได้กินกล้วยเยอะๆนะลูกนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ดูทำก้นดูใส่ก้น ดูใส่ก้น ดูใส่ตูด ใส่ตูด พ่อควานต้องช่วยถูด้วยนะถ้างั้นดินมันไม่ออกนะ นี่คือเสานะคะ เสาของบ้านน้องมงคลนะคะ ยกเรียบร้อยแล้วนะคะแม่แม่ค่ะสี่ต้นนะคะ เสาบ้านของน้องมงคล สังเกตดูขา เตรียมตัวจะไปทำงานก็อาบน้ำอาบท่ารอนะคะ เพื่อจะไปทำงาน ครับช่วยๆบนช่วยๆช่วยๆแฉะหมดแล้วบ้านแฉะหมดแล้วบ้านอ่ะ โอ้ติดขาติดขา ไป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 กันไปกัน เพราะว่าเดี๋ยวปิดน้ำให้เองไปเลย ไปเดินทางกลับ เดินทางไปทำงานแล้วค่ะเดินทางไปทำงานแล้ว